กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางเข็มทราย สอนเลขกิตติ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านแซออ เข้ารับการคัดเลือก การถอดบทเรียน Best Practice สำหรับครูผู้สอน ชื่อผลงาน การจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ โรงเรียนชุมชนบ้านแซออ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม ในฐานะครูผู้สอน จึงวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนขึ้นมา โดยใช้การจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงงานโรงเรียนสุจริต ซึ่งได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต การอยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ เหตุผลที่เกิดแรงบันดาลใจในการดำเนินงานในโครงการโรงเรียนสุจริต ข้าพเจ้าได้น้อมนำยึดมั่นหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยหลักการทรงงานที่นำมาเป็นแรงบันดาลใจในครั้งนี้ ได้แก่ ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ระเบิดจากข้างใน แก้ปัญหาจากจุดเล็กทำตามลำดับขั้น ทำให้ง่าย การมีส่วนร่วม ประโยชน์ส่วนรวม ซื่อสัตย์ สุจริต จริงใจต่อกัน และทำงานอย่างมีความสุข และน้อมนำศาสตร์พระราชา ได้แก่ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นวิธีการแห่งศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงได้สร้างรูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วย การจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ สอง เพื่อศึกษาผลการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ สี่ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแซออ การดำเนินการตามกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัญหา เป็นการเลือกกำหนดปัญหาที่จะศึกษา ซึ่งต้องเริ่มจากความสนใจของนักเรียน ครูพยายามให้นักเรียนได้เลือกศึกษาปัญหาที่เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถของนักเรียน และมีแนวทางที่สามารถพิสูจน์ ทดลอง ทดสอบหาคำตอบได้ ครูควรกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้น ในการกำหนดปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลายดังนี้ หนึ่ง การตั้งคำถามจากเรื่องใกล้ตัว สอง ใช้การสำรวจ โดยการมอบหมายให้นักเรียนไปสำรวจในโรงเรียน สาม ใช้การศึกษานอกสถานที่ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในห้องเรียน และนักเรียนได้ประสบการณ์ตรงที่หลากหลาย สี่ การสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้เกิดประเด็นปัญหา และความสงสัยกับตัวผู้เรียน เช่น การจัดสภาพห้องเรียน สื่อ ป้ายนิเทศเป็นต้น ห้า ขั้นกำหนดปัญหานี้เป็นขั้นที่ครูต้องใช้ความพยายามในการกระตุ้นนักเรียน แม้ปัญหาที่นักเรียนกำหนดจะมีความหลากหลาย ครูต้องพยายามตะล่อมให้นักเรียนเลือกปัญหาที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่วิเคราะห์ไว้ นักเรียนสำรวจและกำหนดปัญหาที่จะศึกษาความสนใจ หนึ่ง สนใจสีดินในท้องถิ่น ดินดำและดินแดง สอง สนใจเรื่องไข่ สาม สนใจเรื่องหน่อไม้ สี่ สนใจสมุนไพรในท้องถิ่น และ ห้า สนใจสีสันต่างๆ กิจกรรมที่สอง ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนของโครงงาน Action นักเรียนร่วมกันเขียนโครงร่างของโครงงาน โดยผู้สอนใช้การสนทนาประกอบที่แสดงขั้นตอนของโครงงาน เพื่อให้เกิดความชัดเจนในภาพรวมของโครงงานแต่ละขั้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเริ่มทีละขั้นตอนดังนี้ นักเรียนศึกษาร่วมกันเขียนโครงร่างของโครงงานต่างๆ กิจกรรมที่สาม สามารถนำความรู้หรือนวัตกรรมที่สนใจไปขยายผลให้เป็นรูปธรรม Action เช่น การทำไข่เค็ม นำเปลือกมาทำปุ๋ย ศึกษาการทำผลิตภัณฑ์จากหน่อไม้ ศึกษาการทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร กิจกรรมที่สี่ สู่อาชีพ Occupation เผยแพร่โครงงาน คณะกรรมการตรวจเยี่ยมติดตามการอบรมหลักสูตรการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ได้มีโอกาสมอบกระเป๋าผ้าสกรีนด้วยดินสีดำและดินสีแดงเป็นของที่ระลึกสำหรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมโรงเรียน เผยแพร่โครงงานในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ปัจจัยความสำเร็จในการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ ให้ประสบผลสำเร็จดังนี้ หนึ่งการสนับสนุนและการดูแลเอาใจใส่ของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจและความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแซออ สาม ชุมชน ผู้ปกครอง องค์กรชุมชน เกิดความตระหนักในการให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนของการจัดกิจกรรม สี่ ครูผู้สอนมีความรู้ ความสามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทุ่มเทเสียสละในการสอน ห้า นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแซออ ได้เรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ ทำให้สามารถพัฒนาได้เต็มศักยภาพ ทางด้านการปฏิบัติ ส่งผลให้เกิดคุณลักษณะที่สอดคล้องกับโรงเรียน คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ตามหลักโครงการ การได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลดีเยี่ยม โครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับภาค ชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง โครงงานจากสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชนครั้งที่หก ระดับภาค เหรียญเงิน การประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่ ชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับเขตพื้นที่ ชนะเลิศเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับเขตพื้นที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองโครงงานคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองโครงงานคุณธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับเขตพื้นที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง โครงงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่ รองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทอง เรียนรวมการงานอาชีพ ประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่ เหรียญเงิน ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาบริบทของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแซออ เพื่อกำหนดรูปแบบในการดำเนินงานกับศักยภาพของนักเรียน สอง ควรมีการศึกษาดูงานสถานศึกษาที่มีระดับผลการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อนำรูปและกระบวนการมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนสุจริต สาม ควรมีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานด้วยแซออโมเดล หนูน้อยรักโลก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ อย่างเหมาะและต่อเนื่อง